สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยจ้าสำหรับคลิปนี้หวีก็ยังอยู่เกาะSmögenจ้าพี่น้องจ้าแต่ว่าหวีสิพาพี่น้องย่างชมร้านค้า ทางเข้าข้างหน้าเลยจ้าพี่น้อง ตรงทางเข้าที่มองเห็นสุดปูนเพิ่นก็สิพากันเข้ามาทางนี้เพราะว่ามีหม่องจอดรถอยู่ข้างหน้านั่นเนาะจ้า คลิปที่แล้วหวีพาพี่น้องอ้อมไปทางภูเขาจ้า ตรงนี้ก็สิมีร้านขายเสื้อผ้าที่เห็นบ้านเป็นหลังนี่ เป็นร้านค้าเด้อจ้ายาวเต็มมีร้านขายเสื้อผ้าส่วนตรงนี้ก็สิเป็นทะเลที่อยู่ติดกับข้างหน้าเลยจ้าฝั่งทางข้างเนาะจ้าพี่น้องจ้าหวีสิพาพี่น้องย่างเลาะชมเดี๋ยวให้พี่น้องชมไปนำกันจ้า จ้าพี่น้องจ๋าส่วนที่ร้านที่อยู่ตรงหน้าเฮานี่ก็สิเป็นร้านอาหาร ที่ใหญ่ แล้วก็วิวดีจ้าอยู่หัวมุมพอดีแล้วก็เป็นร้านเก่าแก่ที่เปิดมาหลายสิบปี50 ปี <laughs> กว่าขึ้นไปจ้าพี่น้องเพราะว่าตั้งแต่หวีมาอยู่หวีก็เห็นร้านนี้มีแล้วแต่ยังบ่ทันได้มีร้านอาหารเด้อจ้าเพิ่นมา ซ่อมแซมแล้วก็ ตกแต่งทำเป็นร้านอาหารแต่ก่อนก็สิมีแค่ร้านช็อปให้เราเข้าไปซื้ออาหารทะเลสดๆไปกินบ้านบ่มีหยังต่อมาเพิ่นก็ปรับปรุงเฮ็ดเป็นอาหารสำเร็จรูป ขนมปังมีอาหารทะเลใส่แล้วนู่นนั่นนี่ต่อมาก็มาเป็นร้านอาหารจ้าฝั่งพู้นเดี๋ยวเรามาเบิ่งฝั่งนี้กันอีกจ้า บ่ต้องตกใจเด้อจ้าว่าบ่มีคน คือหวีบอกแล้วจ้ามันหมดหน้าฤดูหน้าท่องเที่ยวแล้ว ร้านเพิ่นก็ปิดจ้า หน้าหนาวนี่เงียบเหงา มาย่างนี่ ถ้าบ่มีคู่นี่ว่าแม่น <laughs> เงียบจ้าพี่น้องจ้า นี่แค่เดือนตุลาเด้อจ้าถ้าบ่แม่นเสาร์อาทิตย์นี่ก็สิ บ่ได้เห็นคนดอกจ้า ร้านก็ปิดแต่ว่าเสาร์อาทิตย์คนก็ยังมาย่างเด้อจ้า ร้านอาหารฝั่งพู้นก็มีน่ะเนาะร้านใหญ่อยู่นี่มี1ร้าน2ร้าน3ร้าน ส่วนตรงนี้ก็สิเป็น ให้เรามาซื้ออาหารสดมาซื้อ กุ้งหอยปูปลา ไปเฮ็ดกินเองจ้า ส่วนที่มีที่นั่งนี่เพิ่นก็สิมีแบบขนมปัง อย่างปลาซาบะย่างจั่งซี้ใส่ขนมปังหรือว่า ปลาแซลมอนจั่งซี้จ้าก็มีสำเร็จรูปก็นั่งกินกาแฟกินขนมปังก็มีหม้องให้นั่งเนาะจ้าชมวิว ตรงนี้ก็สิติดกับทะเลเมื่อกี้นี้ ตรงนี้สวยสวยหวีมักจ้าพี่น้องหวีเห็นอยู่ในโปสการ์ดที่ นักถ่ายรูปที่เพิ่นฝีมือดีเนาะจ้ามีกล้องสวยๆเอาไปติด แล้วก็เอาไปขายได้เลยจ้ามุมเมื่อกี้เนาะนี่หวีก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งสองฝั่ง คนหลายแล้วก็ส่วนกลางนี่ถ้าเป็นหน้าร้อนสิเต็มไปหมดเลยเด้อจ้าพี่น้องจ้าคนน่ะ ส่วนแถวนี้ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าคือกันจ้าเดี๋ยวหวีสิพาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่ง ข้างใน มีร้านบางส่วนที่เพิ่นก็ยังเปิดอยู่ แล้วส่วนมากปิดไปแล้วจ้า <laughs> ก็ขอโทษขออภัยที่พามาเบิ่งตอนที่เพิ่นบ่ได้เปิด ก็ยากงานเนาะจ้าแล้วก็เจ็บนำ หลายอย่าง บ่มีใจปานใด <laughs> จิตใจบ่ค่อยดีปานใดนะจ้า ช่วงนี้ก็ดีขึ้นหลายแล้ว ขาก็ดีขึ้นก็มีงานทำแหน่ ก็เลยมีกะจิตกะใจพาพี่น้องมาชม บ้านที่เป็นหลังๆนี้เพิ่นเปิดเป็นร้านค้าขายเสื้อผ้าทั้งหมดเลยจ้ายกตัวอย่างร้านนี้เพิ่นก็สิขาย ของแต่ว่าหวีบ่เข้าไป เพราะว่าเห็นมีคนอยู่ในนั้น <laughs> ก็สิมีรองเท้าของกระจุกกระจิก เดี๋ยวเราย่างไปตรง ฝั่งสะพานอีกจ้าพี่น้องคลิปที่แล้วหวีบ่ทันได้พาพี่น้องเบิ่ง เสื้อผ้าหรือว่าฝั่งข้างร้านค้าเนาะจ้าคลิปที่แล้วพาชมวิวซะเป็นส่วนใหญ่จ้าพี่น้องจ้า ก็เลย มาเข้าข้างหน้า เริ่มต้นแล้วก็พาพี่น้องย่างชมไปเรื่อยๆ ที่ฝั่ง ขวามือฝั่งตรงข้ามกับทะเลนี่สิเป็นร้านค้าหมดละจ้าเพิ่นเปิดขายเสื้อผ้า แต่ก่อนก็เป็นบ้านชาวเลธรรมดา สีก็เป็นสีขาวดำเนาะจ้า เดี๋ยวนี้ก็มาตบแต่ง เจ้าของก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เคยมีร้านคนไทยอยู่นี่อยู่ เพิ่นก็เลิกไปแล้วเนาะจ้า เพิ่นไปได้สามีอยู่นอร์เวย์ก็เลยย้ายไป ร้านใดน้อหวีก็จำบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวหวีสิพาไปเบิ่งจ้า ร้านนี้ของมียี่ห้อตอนนี้ลด 70% คนหลายหลายพี่น้องพู้นน่ะ คนมาซื้อของเพิ่นยืนเรียงคิวอยู่ในนั้นเลยจ้า ส่วนร้านนี้ก็สิเป็นขายของกระจุกกระจิก น่ารักน่ารัก ข้างในก็สิมีถ้วยชาม มียางรัดผมนู่นนั่นนี่ ขายของทั่วๆไปอะจ้า หวีมักมาซื้อตอนเพิ่นลดราคา เพราะว่าหวีมักซื้อถ้วยชามที่เป็นลายเก่าๆอะจ้า นี่จ้าพี่น้องจ๋า ร้านนี้แต่ก่อนเป็นร้านคนไทยที่มาเช่าขายเสื้อผ้าไทย เอามาจากบ้านเราขึ้นไปชั้นสองนั่นก็แม่น ส่วนตรงที่เห็นก่อนขึ้นบันไดนี่ก็เป็นร้านขายขนมปัง ขายแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> เดี๋ยวหวีสิพาพี่น้องย่างเลาะไปเบิ่งร้านค้าเด้อจ้า อดบ่ได้ที่สิถ่ายทะเลให้เบิ่งอีก <laughs> คลิปที่แล้วก็ได้เบิ่งอย่างจุใจอะเนาะ สวยจ้า เบิ่งจั่งใดก็งาม ก็สมคำล่ำลือ สมคำที่นักท่องเที่ยวเพิ่นเว้าถึง แล้วก็แชร์ต่อๆกันไป คนก็มามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกๆปีจ้าพี่น้อง ล้นหลามเลย สะพานนี้ได้สร้างใหม่บ่อยอยู่จ้า ร้านนี้ก็เป็นร้านที่แบบยอดฮิตเลยจ้าพี่น้องจ๋า ได้มุมเลย เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหม้องนั่งติดกับทะเล แล้วก็มีกระจกนำถ้าลมแรง ส่วนหม้องนี้เบอร์เมีย เพิ่นสิมีร้านอาหารข้างบน แล้วก็ข้างล่างนี่เป็นดิสโก้จ้าพี่น้องจ๋า <laughs> มาแล้วจ้า ตั้งแต่มาใหม่ๆ 10 กว่าปีที่แล้ว 20 ปีที่แล้ว เริ่มเลยมาเที่ยวดูอยู่จ้า ส่วนหม้องนี้หวีก็ย่างเลาะหมด แรกๆตอนบ่ทันได้เฮ็ดงานมาเก็บกระป๋องขายจ้าพี่น้องจ๋า หม้องทำเงินหวีตัวนี้ เลี้ยงชีพหวีตอนที่หวียังบ่มีงานเฮ็ดจ้า จ้าพี่น้องจ้าหวีสิพาพี่น้องย่างกลับไปหม่องเก่า หม่องเก่าวิวเก่า แต่ว่ามันงามจ้าหวีก็เลยสิออกมาทางนี้ ขึ้นไปเทิงเขาพุ้น สำหรับคลิปนี้หวีก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อน แล้วพบกันใหม่เด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้กัน ฮักกันปันโดนๆเป็นกำลังใจให้กันโดนๆเด้อพี่น้องจ้าก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนมีความสุขหลายสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนบ่ไข้บ่ป่วยเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนบ่ว่าสิ่งใดที่สมหวังก็ ให้สมหวังยิ่งๆขึ้น ที่บ่สมหวังก็ให้สมหวังมากขึ้นคือกันจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย